พันธมิตรศิษย์เก่ามัคควานถึงเวลาแล้วท่าน
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาส มาพูดคุยกับพี่น้อง มวลมหาประชาชนทั้งหลาย ความจริง ผู้ใหญ่สาธิต ได้โทรศัพท์หาผมสัก4 วันที่แล้วนะครับ ให้ผมมาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพ ของข้าราชการ ผมเองก็ตอบผู้ใหญ่สาธิตไปว่าผมไม่ค่อยถนัดที่จะมาพูด ต่อหน้ามวลมหาประชาชนที่มีจำนวนมากมายอย่างนี้นะครับ เผอิญเมื่อวานนี้ท่านนายกสภาทนายความมา รับมอบ เงินที่จะไปช่วยเหลือ พี่น้องชาวนา ผู้ใหญ่สาธิตก็ได้บอกกับท่านนายกสภาทนายความว่า ขอให้ส่งทนายความ มาให้ความเห็น เกี่ยวกับเรื่อง สิทธิเสรีภาพของข้าราชการ ท่านนายกก็เลยสั่งให้ผมมานะครับ ความจริงก็จะมีเรื่องเล่าให้เราฟังเนี่ยหลายเรื่องทั้งเรื่องคดี ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องที่ไป ประกันพี่น้องที่ถูกจับตอนการสลายการชุมนุม จริงๆเตรียมเรื่องมาเยอะแยะนะครับ แต่เนื่องจากเวลามัน น้อยไปทุกทีก็เลยเหลือเรื่องเดียวก็แล้วกันนะครับ ผมเองได้ติดตาม การชุมนุมของพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนมาตั้งแต่ต้น แล้วก็ติดตามด้วยความระทึกใจ อยากจะเห็น บทพิสูจน์ของรัฐธรรมนูญฉบับ 2550 นี้ ความจริงรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เนี้ย เป็นรัฐธรรมนูญที่ ดีที่สุดฉบับหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าในตัวดีที่สุดอยู่ในตัวหนังสือเนี่ย มันก็คงจะเอาไว้เพียงแค่บนหิ้งบูชาเท่านั้นนะครับ ความจริงผมขอบคุณมวลมหาประชาชนทั้งหลายที่ได้ทำให้รัฐธรรมนูญมีชีวิตครับ สิทธิเสรีภาพที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมได้เห็นแล้วก็คือสิทธิในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ แล้วก็มีสิทธิในการต่อสู้ โดยสันติวิธี ซึ่งการกระทำที่ต้องการจะได้อำนาจปกครองโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญในมาตรา 68 ผมได้มีโอกาสเห็นคำวินิจฉัย ของศาล รัฐธรรมนูญฉบับย่อ เกี่ยวกับเรื่องการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชน คำว่าสงบ ในรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่หมายถึงมาแล้วนั่งเงียบๆไม่พูดอะไร เรื่องสันติวิธีก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องของการนั่งอยู่เฉยๆไม่สร้างอะไรไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเดียวนะครับ ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยถึงเรื่องของ การที่ มวลมหาประชาชนได้เดินทางไปปิดที่ทำการของราชการหลายแห่ง และบอกว่านั่นก็คือการ แสดงการคัดค้านการกระทำของรัฐบาลที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็เป็นการแสดงความไม่ไว้วางใจในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาล เพราะฉะนั้น ผมได้เห็นรัฐธรรมนูญสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับที่ตีความพิสูจน์ได้ว่ามัน เป็นรัฐธรรมนูญที่มีชีวิตแล้ว สิ่งที่อยากจะเห็นต่อไปอยากจะเห็นเรื่องสิทธิเสรีภาพของข้าราชการ เนื่องจากในรัฐธรรมนูญมาตรา 31 เนี่ยเขาจะบัญญัติไว้ว่า ข้าราชการ ตำรวจทหาร หน่วยงานราชการอื่นๆรวมทั้งกับพนักงานในรัฐวิสาหกิจ มีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกับบุคคลทั่วไป เรามี พี่น้องข้าราชการบางคนมาร่วมการชุมนุมกับเราแล้ว แต่เรายังไม่เห็นมวลมหาของข้าราชการมาร่วมชุมนุมกับพ่อแม่พี่น้อง ในรัฐธรรมนูญมาตรา 31 เนี่ยจะพูดถึงข้อยกเว้นไว้ด้วย เขาบอกว่าเว้นแต่ กรณีที่มีกฎหมายหรือกฎ ที่ จำกัดเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเมือง เรื่องสมรรถภาพ เรื่องของจริยธรรมเรื่องของวินัย ถ้าดูไปดูมาก็จะมีอยู่ในพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ระเบียบบริหาร ข้าราชการ พลเรือนนะครับซึ่งจะมีเรื่องวินัยเอาไว้ ในวินัยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ซึ่ง ถือว่าถ้าใคร ไม่วางตัวเป็นกลางทางการเมืองก็อาจจะมีโทษทางวินัย ใน ความหมายของความเป็นกลาง การเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่การที่มวลมหาประชาชนมาแสดงความคิดเห็นคัดค้าน การกระทำของรัฐบาลที่มิได้เป็นไปตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองเพราะฉะนั้นข้าราชการทั้งหลายมีสิทธิเสรีภาพเช่นเดียวกับประชาชนในการมารวมตัวกับมวลมหาประชาชนณที่นี้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าข้าราชการทั้งหลาย ได้เห็น ได้พิสูจน์ในเรื่องรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยการมาร่วมกับมวลมหาประชาชนทั้งหลายแล้วก็จะทำให้ รัฐธรรมนูญมีชีวิตมากขึ้น ในรัฐธรรมนูญเองก็จะมีบทบัญญัติที่ให้สิทธิเสรีภาพของ ประชาชน เกี่ยวกับเรื่องของการที่รวมถึงกับข้าราชการด้วยเกี่ยวกับเรื่องที่จะมา ให้ข้อมูลแก่องค์กรตรวจสอบ การกระทำ ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อที่จะกำจัด พวกข้าราชการการเมืองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายออกไป และสิ่งที่ผมอยากจะเห็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของข้าราชการการเมืองไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี ที่จะแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ด้วยการ ลาออกจากตำแหน่ง นะครับ ผมหวังว่าก็คงจะได้เห็น ความรับผิดชอบของ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในการลาออกจากการดำรงตำแหน่งเพราะว่าในต่างประเทศที่มีตัวอย่างให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆแม้กระทั่ง รัฐมนตรีไปตีกอล์ฟเกิดรถไฟชนกันเขาก็ยังลาออกเลยครับเพราะฉะนั้นท่านนายกลาออกเถอะครับก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ